ก็คือคนที่ล้างไตเนี่ยนะคะก็เขาก็คือคนล้างไตแล้วมันจะไม่มีแรง
ครับ
นะคะ อาจารย์จะให้กิน Umi นะคะเวลา6 โมงเย็นนะเวลาไตใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เขาอายุน้อย แต่เป็นไตน่าจะเนื่องจากกินกุ้งกุลาดำนะอายุ30กว่าอาจารย์ก็ให้กิน Hrt นะก็คือไตกับหัวใจเนี่ยต้องให้กินคู่กันนะคะก็คือถ้าสมมติคนที่รุนแรงขนาดนี้คือล้างไตแล้วเนี่ยไว้ต่อไปเขาจะต้องบายพาสหรือบอลลูนนะอันนี้แน่นอน 100% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้กินคู่กันเพียงแต่ว่า Hrt เนี่ยเราอาจจะให้เขากินแบบแค่ วันเว้นวันหรืออะไรเงี้ยคือกินป้องกันนะฮะแต่ว่า Umi เนี่ยจัดเต็มก็คือเขาก็อาการดีขึ้นจากไม่มีแรงก็คือมีแรงสดชื่นอะไรเงี้ยนะ แต่อีกเคสหนึ่งที่นครปฐมก็คือไตเหมือนกันแต่ยังไม่ล้างไตนะคะค่าไตเนี่ย ค่าไตจริงๆมันไม่ควรเกิน2เนาะ
ครับ
ของเขาเนี่ยคือประมาณ5
โอ
นะคะคือหมอ้สั่งล้างไตแล้วล่ะนะคะแต่ว่าเขาเจออาจารย์ในทีวีเพราะฉะนั้นเขาก็โทรมาถามว่าอาจารย์จะช่วยได้ไหมยังไงอะไรเงี้ยนะเราก็บอกได้พอได้อยู่นะก็อย่างนี้เหมือนกันนะคะก็คือกิน Umi 6 โมงเย็นแล้วก็กิน Hrt ตอนแต่นี่เขาอายุมากกิน Hrt ตอน2 ทุ่ม
ครับ
นะคะก็ปรากฏว่าค่าไตตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ2เนี่ยค่ะ
โอ
คือลดจาก5มาประมาณ2ประมาณ6
้
เดือนนะคะโอเควันนี้แชร์แค่นี้ค่ะ